พัดลมเบอร์หนึ่งดิ
นี่บ่ N N
เรื่องของมึงไอ้เหี้ยรีบๆเข้ามา กด เออ
เสียงแม่งคุณ
มาดีสัตว์ เฮ้ย ไม่เขียนด้วยพบสุดหล่อกูยังไม่ได้ทำเลยนะไอ้เหี้ย
กูไม่มีเหรอ พบสุดหล่อ
กูสีเขียว โคตรตึงอ่ะพบสุดหล่อ
ควายมาดิโง่
กดอันไหนวะ เฮ้ย มาดิ เรียบร้อย
เอ้า
อะไรนะ
ตายเลยนะ
กูไม่ไม่ได้ยินเลยเมื่อกี้อะไรนะ
เอ้ากูไม่ตาย เมื่อกี้กูไม่ตาย
อุ้ย
โง่
อย่า อย่า ว้าวว้าวชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว มาดิ กูต่อยอ่ะ กูสู้ เฮ้ย เจอของดี มันขับยากจังวะเกมขึ้น
ควาย เอาเงียบเงียบไปดิไอ้น้องควาย
จี จี Easy
แต่มึงก็ตายแล้วไอ้โง่
มาดีครับกูมีโล่
เอ้ามิโลกูเซตามะเว้ย
อุ้ย อุ้ย อ๋อจำได้แล้ว เฮ้ย
Easy win ไอ้หนู
ได้ มึงมาต่อยมวยกับกูมา
ไม่อยากต่อยกับไก่
ชิบหายแล้วไม่ทัน มาดิ กูดีมาแล้วว้าว ว้าว นี่
โอ้ เฮ้ย ตดแตกไปดิบักคำน้อย
นี่
เอาเกมมันบ้าอ่ะเมื่อกี้
ควาย
เมื่อควาย ต่อยหมาพบตายหายควายโง่เหี้ย สะผุนโง่
เรียบร้อย เรียบร้อยวิ่งไปเร็ว
ไอ้ควายไม่ตกเอา
อะไรอ่ะ ไหนไหนพูดอีกทีสิ
เสือก เอา
ทำไมโง่จัง
<laughs> แม่งดุชิบหาย
เชี่ยไม่มีเวลานับด้วยกูลืมดู ชิบหายแล้ว
เรียบร้อยไอ้หนู easy win ไอ้หนู
มาดิสัตว์มาดิ
โง่ เอ้า
วู้ฮู้ วู้ฮู้ เอ้า เด็ดหัวตายเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
ควายโง่โง่โง่
แต่มึงก็ตายนะ
โง่
ชิบหายแล้วกูกดผิด
เอ้า
โอ้ยังไงก็ชนะดูแต้มผมสิ พบสุดหล่อนำโด่ง
หน้าเหมือนขี้หมานี่บ่
What the
โง่
เห็นไหมพบสุดหล่อชนะ โคตรโหด
อ่อนให้ตอนนี้ อ้าว
อ้าวไอ้ฟู
ควายเอ้ย อิอิ
<laughs> มาดิสัตว์ นี่ โคตรเท่ต่อยกันไปอ่ะ
ใช่เหรอ
เออ ไปดูในคลิปก็ได้
ใช่
มึง โอ้ย
โง่ ควายพบสุดเหี้ย
เอ้า
ควายโง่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  อิอิ อุ้ยอุ้ย โง่ จังเลยโง่จังเลยโง่จังเลย
กดตีน
กระจอกเองไหม ต้นตีนกูหรอก เปรต เนี่ยแค่นี้ก็โง่แล้วเนี่ย
เอา กูดูผิดตัวกูดูตัวมึงเฉย
โง่ควายดูกูไว้ ดูพี่เป็นตัวอย่าง
ดูอะไรครับดูอะไรครับ
ดูพี่เป็นตัวอย่าง
ดูอะไรก่อนควาย
เอ้าเกมบั๊กไอ้สัส บั๊กแบบบั๊กเชี่ย ลงดีๆก็ได้วะ เฮ้ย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 
เฮ้ย
โง่ เอ้า เกมแม่งกระโปงว่ะ
อีอี อุ้ยเชี่ย โอ้โอ้พบสุดหล่อชนะ
กระจอก มันมึงเก่ง
อืมโอ้ย
อ้าวควายหนึ่งหนึ่งอาวีไม่โง่
ไม่ ไม่อยากเล่นกับก้อยเนาะ
ไก่มึงแล้วพบ
โหมดสโลโม
สโล จัดการไอ้เหี้ยพบแบบช้าๆมันบอกงี้
โอ้ย
<laughs> อยากเล่นเกมนอนกับมึงเหรอ
เอ้ยค่อยเอาไว้
ฮะ
ค่อยเอาไว้ข้างหน้า เอ้าชนะเฉยละ
เอ้าเกมแม่งกระโปงว่ะ
พบสุดหล่อชนะ
ตั้งใหม่นะเป็นภพสุดเหี้ย อือมันโง่จัง
เขาให้ไปธงไอ้ควาย
เอ้ยบอย
สัตว์เอ้ยแล้วกูวิ่งวนอยู่เนี่ย
เอ้า
เสียงร้องสุด <laughs> น่าประทับใจ สัตว์
เอ้ามันเอายังไงวะสงสัยต้องยก
อย่าตกว้าว
โอ้
ขอบคุณมากอีหนู
พ่อมึงอะ ไอ้
มาดิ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 
ว้าย
กูถือแล้วกูวิ่ง กูถือแล้วกูวิ่งไง แล้วกูจุกมาสเตอร์
ทำทรงจุกเหี้ย โง่
อย่า อย่า เห็นนี่ไหมสุดหล่อ
หลอกกับพ่อมึงอีกกูบอกให้
เอ้าตาย
เอ้า เกมบั๊กแล้วล่ะ อย่างนี้ นั่นนอก อย่าหนี
อันนี้ก็กินครับโคตร
กูสวน โอ้มึงเปลี่ยนเกมไหมไอ้เหี้ย
อุ้ย พบสุดหล่อชนะซีรีส์
มึงเปลี่ยนเกมไหม
ไม่เป็นไร อะไรเนี่ย เอาอีกแล้ว
โอ้ เฮ้ย
ฆ่าสิบตัว มาโหลดกี่ตัวมึงก็ตายกูอีกที
อุ้ย หินโยนคนไปแล้ว
perfect บง
ควายจ้วง
นี่
มึงตายกับกูมาพบ
แล้วกูก็วิ่งหนีไง
โอ้โห อะไรหรอ
ไม่รู้อ่ะ ที่รู้ๆกูจะไปซัดหน้ามึงไอ้เหี้ย
ไอ้ห่า เฮ้ย เกมแม่งบั๊กว่ะ
มึงไก่
มึงอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แล้วกูหลบ
ซึ่งอะไรแม่ง ไป
ว้า
ว้าว
เกมนี้อะไรเนี่ย ดูนี่
กูไม่ดู ดูอะไรหรอดูอะไรหรอ
อุ้ย ติดคริติคอล
พี่มันวันพันแมวเลย
มันหยิบได้ปะวะ ต้องลอง
ไอ้ควาย แม่งฆ่าตัวตายมันยังเขียนน้ำบนอยู่เลย อุ๊ยพอดีพี่ไม่เป็นไรอะครับน้องๆ
อี แม่งสโลว์สัส Yeah, boy. กลัวกูหนีดีกว่า กลัวกูหนีดีกว่าวะ กลัวกูหนีดีกว่าวะ อี
ควาย
เฮ้ยเฮ้ยตกใส่หัวกูอ๋อ
เอ้า แค่นี้มันต้องชำระไอ้น้อง กระจอก
กูก็ไม่ไป ชิบหายแม่งวิ่งมาเลย
อย่างนี้ดิไอ้กระจอก ไอ้กระจอกอย่างนี้
ดีฟ ชิบหาย
วายวาย
Good job man
ควายพวก เต้นหาแม่ง
เฮ้ยวิ่งแข่ง
อุ้ย มาดิไอ้เหี้ย มึงต่อยกันได้ด้วย
กูก็หนีหนีเฮีย เฮียแม่งตก เอ้ย ระเบิดมาแล้ว
โอ้ เกมไหม
ตายจ่อย
จ่อยพ่อง ไอ้เหี้ย แลนมาแล้ว
เฮ้ยเฮียว้า ชิบหาย
ว้า โอ้ เกมมึงบัก
อือหือ สุดขอบแบบ โอ้ย
พี่มันดีไหวน้อง หืมหืม เฮียพบสุด
What
ว้าว
เอาเกิดนี้วะ กูวิ่ง ต้องผ่านศพข้าไปก่อนเอา ต้องผ่านศพข้าไปก่อน ปล่อยไว้งั้นแหละเดี๋ยวแม่งก็ตาย เฮ้ยเฮียลืมดู มาดิ ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว เฮียวีโร่แล้วเจ๋งเลยวะ
เจ๋งกับพ่อมึงอีก
Please don't
อ้าว
You know สวารุโด
ไม่สน speedrun เนี่ยน้อง
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วเอ้าวะดิ
อ้าวมาดิมาดิ
ขอโทษผมขอโทษเออ มาดิสัตว์
มาดิ กระจอก
ผมอ่อนให้
เป็นยังไงมึง
ในหกหกเท่ากันอยู่ ด่านเหี้ยเลยราชาแห่งคุณเขา มันต้องเป็นกูเว้ย
เอา
กดกระโดดซ้ำๆเพื่อโบยบิน
เฮ้ งูเอา
เหี้ยแล้วกูกดรัวเกิน กดค้างไม่ได้เหรอ กดค้างไม่ได้ด้วยอุ้ย
คือตามปุ๊บตายหายเลย โอ้ย เกมแม่งผลิตออกมาโคตรห่วย
ห่วย เอ้ย เอ้ย เออ กูชนะแล้วนะ Easy win ไอ้หนู
วินพ่องวินแม่มึงอะ
โอ้ยลืม
<laughs> โง่
แล้วไง
แล้วไงล่ะแล้วไงล่ะแล้วไงล่ะ
ชิป
แล้วไงล่ะ
สัตว์กูตายเลย เฮ้เฮ้บอย No easy win ไอสัตว์มันก็พุ่งเกิน
กระจอกจัง
กูบินไม่เก่ง
กระจอกจัง
โอ้ย รอดคนสุดท้ายชนะ แม่งเสือกมีโล่
บอกภูมิมันจะขึ้นไปชำระ
มึงมาดิมึงมามึงมาดิ
กันกันโง่มึง
เอามีห้าชีวิตเฉย
ว้า
เฮ้ยโคตรโคตรกวนตีนเลยดูทำอย่างนี้แล้วเจ็บ
ย เจ็บเจียนตาย ชิบหายละ
กูก็วิ่งหนี เท่ากันแล้วนะ
อ่าเดี๋ยวกูอันดับหนึ่งนะไอ้ควาย
เกมตัดสินกูรู้สึกด่านนี้แม่งคุ้นๆว่ะ
คุณคุณ มาดิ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  อ้าว มาดิ
กูอุ้ม กูอุ้มแล้วกูดึกเอ้า
โง่ โง่
อะไรนะ
เอ้าเมื่อกี้กูดูสีเขียวไอ้สัส
ก็เข้าใจ
กูจับแล้วกูดึกอ่ะกูจับแล้วกูดึก
โอ้ย มึงฆ่าตัวตายไง คิวมึงจะลด อุ้ย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยสุดหล่อตาย โอ้ยสิไม่ได้หล่อเท่าคนอื่น
กองซุ่ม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 
อย่าพูดถึงมัน คุย
พี่เรียนฟิสิกส์มาไอ้น้อง
มึงไงไอ้เหี้ยจบปสามไอ้เหี้ย
กูบอกแล้วกูเรียนจบฟิสิกส์มา สัตว์แม่งเก็บเลือด กูบอกแล้วกูเรียนจบฟิสิกส์มา
โอ้ย โง่เป็นไงล่ะ กูจบปริญญาลุลีลาเอกมา ปัญญาไหมน้อง
อะไรนะ
อะไรนะ อะไรนะพูดใหม่สิ
กวนตีน
ว้าว
เสียดายจังเลย
เอ้าจะได้จัง
เย้
ยังมีเวลาอยู่น้อง
อุ้ยว่าจะกอดสักหน่อย
กอดทำพ่อง กูไม่อนุญาตให้มึงกอดกู
กูไม่อนุญาตให้มึงเข้าบ้านกู
ฐานกูอย่าร้อน กูจบมาไอ้น้องไอ้เหี้ย
จบปหนึ่ง
โอ้ยมึงอะจบอนุบาลสาม
รู้สึกอยากโดนเอ้ยกูรู้สึกอยากกินหมาแช่แข็ง
ควายมึงอะแช่แข็งเหี้ย ควายพบแช่แข็งควายพบแช่แข็ง
โคตรเหี้ยเลย กูรู้สึกอยากต่อยหมาแล้ววะ
ว้าวกูกูจับกูจับดึกอะกูจับ
โยนมันลงดีกว่า กูจับดึกอะกูจับดึกเอ้ย
จับดึกอะจับดึกอะบอกแล้วไอ้น้องๆโอ้โหพี่จับดึกของแท้ครับโอ้โหไง
อิหยังเกาะ ฟังไม่รู้เรื่อง
ว้าว
ตกคู่ไปดิ ชิบหายแล้วกูจะแพ้
เต็มเท่าเดิมนะครับน้องๆ อืมอืมอืม ขอจับแม่งโยนลงก่อนนี้หนิเหี้ย
พบสุดหล่อชนะ โอ้ย โทรศัพท์กู อืม
หนึ่งหนึ่งเกมนอนไหมน้อง
เอาไว้อาทิตย์หน้าแล้วกันนะน้อง
ไม่รับอนุญาตให้เป็นอาทิตย์หน้า
เอ้ยเอ้ยหัวหมาโอ้ย
จับมึงดึกแม่งห่วย
อะไรนะอะไรนะพูดอีกทีหนึงสิ
โอ้ย หนักนะน้อง
เฮ้ย
เจ็บหนักนะน้อง
เฮ้ย มาดิมาดิมาดิ มาดิมาดิ มาดิ เอา
อู้อู้
ว้า
โดนผลักไปดิควาย วิ่งมาด้วยความรวดเร็วเพื่อผลักไอ้เหี้ยพบตก
มาดิมาดิมาดิ
อย่างนี้ดิ
ไม่ได้หนีชิบหายแล้ว
โคตรโง่โคตรอันตราย
ว้าว เอาอะไรนะ ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
เฮ้โอ้ย
ชิบหายแล้ว เกิดทันเว้ย เอ้ย เอ้ย ซะงั้น เต็มเต็มแล้วน้อง
ผมเกิดมาเพื่อสิ่งนี้
กูมีโล่มาดิอุ้ย
มีโล่แต่ตายโง่นะน้อง มีโล่แต่ตายโง่
หมัดมึงหมดแล้วมึงก็ลงไป ห้อยเสมอเดี๋ยว ไม่อยากเสมอเลยว่ะอยากฆ่าไก่
เอ้าเอ้า
ชิบหายแล้ว เสมอ ตาแรกก็พบสุดหล่อชนะนะอืม ไม่เท่าไหร่
ไม่เล่นละไอ้สัส